โอ้สวัสดีครับก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวรถหล่อหน่อยครับ นี่ครับฟูโซ่โชกุนครับ สวยครับสวยสวยตัวนี้ เดี๋ยวพาชมรอบคันครับ ดูขอบซุ้มล้อเขาครับ ตีได้สวยมากครับงานนี้สเตนเลสเนาะ ชุดช่วงล่างนี่ เป็นดุมสิบน็อตแล้วครับ ดุมจีบครับนี่ครับดุมจีบเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เพื่อน ตัวนี้นี่เครื่องยนต์นี่อยู่ที่สามแปดศูนย์เนาะ คอกปีเนียม คอกเกษตรเนาะ เอาบุ๋มดุมจีบครับที่เขาว่าเนาะ นี่ครับเพิ่งเห็นเพลาตัวนี้ครับ เพลาเขา ทำได้สวยครับตัวนี้ <laughs> ดูครับ เพลาบุ๋มครับ ตัวนี้นี่จะบุ๋มเข้าไปเนาะ เรียกว่าเพลาบุ๋มดุมจีบ เพิ่มความแข็งแรงให้กับ รถครับ ชุดแหนบครับดูครับ สี่เส้น เส้นเท่าแขนแหนบเนาะ ใหญ่เหลือเกินครับ อุ้ยอัศจรรย์ครับตัวนี้ เดี๋ยวดูรอบๆคันเลยครับ สามเหลี่ยมนี่ ผมพิจารณาแล้วนี่น่าจะหกเมตรได้ครับสามเหลี่ยมเนาะ <laughs> อุ้ยยาวครับ ลูกผาหน้าครับ ลูกนี่ แปดน็อตอยู่เนาะ ส่วนลูกนี่แปดน็อตแปดน็อตอยู่ครับ ลูกแปดน็อต กระทะแปดน็อตเนาะแต่แม่สิบน็อตอยู่ครับ ดู ลูกผาหน้าครึ่งครับสามเมตรแปดสิบครับความสูง โคราชบ้านเองครับอ้อยทางไกลเนาะ ขอป่าแกรีวิวหน่อยครับ ดูสามเหลี่ยมลูกครับ ดู ดูคันข้างๆกับ คันนี้ครับคันฟูโซ่เนาะ ดูครับ จอดรถเท่าๆกันครับ แต่ลูกลูกนี่ กินเขาอยู่ประมาณ เมตรหนึ่งครับเมตรครึ่งเนาะ ดูครับ ยาวอัศจรรย์ครับตัวนี้ ท่อสเตนเลสครึ่งใบครับ ปลายหม้อก๋วยเตี๋ยวเนาะ โอ้ รถสวยครับคันนี้ แหนบนี่ใหญ่มากครับ แค่สี่เส้นก็เอาอยู่เนาะ <laughs> ดู เอาบุ๋มดุมจีบด้วย โลโก้มิซูเลย แถจากญี่ปุ่นครับ เก่าญี่ปุ่นครับตัวนี้ ฟูโซ่โชกุน ที่เขาเรียกกันเนาะ โอ้ตี ขอบซุ้มล้อนี่ได้สวยมากครับงานสเตนเลสเขา ใช้ได้เลยครับ ใส่อ้อยไฟไหม้เนาะ โอ้หล่อมากครับคันนี้เนาะ ใช้ได้เลยครับ ตัวนี้นี่ค่าตัวนี่อยู่ประมาณ สองล้านสองครับป่าแกบอกเนาะ เอาเรื่องครับตัวนี้ ลูกนี่อัศจรรย์ครับความยาวเนาะ <laughs> ส่วนในเรื่องความยาวของกระบะนี่ ป๋าแกบอก กระบะแม่นี่หกเมตรครับ หกเมตรพอดีเนาะ กระบะแม่นี่หกเมตรพอดีครับ ส่วนลูกนี่หกเมตรแปดสิบครับ เฉพาะกระบะเนาะ โอ้แต่ชอบสามเหลี่ยมแกจริงครับอัศจรรย์ครับ ยาวมากลูกผ่านหน้าครึ่งครับ ฝากด้วยครับฝากช่องก๊อบดั้มซิ่งด้วยครับในช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok เนาะ ฝากกดติดตามด้วยครับฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครับสวยสวยสวย ชุดกระจกนี่ ชุบโครเมียมครับ ขาสเตนเลสเนาะ ตามสไตล์ญี่ปุ่นเนาะต้องมีสเตนเลสมา ประดับอยู่แล้วครับ ฟูโซ่โชกุนครับฝากด้วยครับอันนี้เนาะอ้อยทางไกลครับ เที่ยวแรกครับมาเพิ่งมาเที่ยวแรกเนาะ นู่นป๋ามาแล้วไปแจ้งคิวมาครับ หล่อมากครับคันนี้ นานๆจะโผล่มาให้เห็นเนาะรถหล่อ <laughs> ทางค่ายมิตซูเขา เรื่องความแรงนี่หายห่วงครับป๋าบอกเนาะ สามร้อยแปดสิบแรงม้าครับตัวนี้ อุ้ยสุดจัดครับ เอาเรื่องครับตัวนี้ ชุดกระจังหน้านี่ก็สวยเนาะ สวยครับโอเคครับฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ สำหรับคลิปนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ดูว่าจะมีรถแรงๆไหมรีวิวไหม โอเคครับสวัสดีครับ